มาแล้วนะครับแล้วก็อีกสิบปีข้างหน้าถ้าเกิดเป็นไปอย่างนี้นะครับแล้วก็จากตัวเร่งจากแก๊สมีเทนเนี่ยอาจจะไม่ถึงสิบปีด้วยซ้ำไป ไปนะครับอาจจะห้าปีเท่านั้นลดลงมาเหลือครึ่งหนึ่งนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเอาละก็ประมาณสิบปีแต่อาจจะลดลงมาเหลือห้าปีน้ำทะเลจะเริ่มเข้ามาสู่กรุงเทพแล้วคลองประปาของเราก็จะเดินเจอน้ำเค็มนะครับนะฮะพอเราเปิดน้ำก๊อกต่อไปนี้น้ำเค็มก็จะไหลออกมานะครับเราก็จะใช้กันไม่ได้นะครับเพราะว่าจะไม่มีน้ำจืดในกรุงเทพแล้วนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ทีเดียว นะฮะเราจะทำกันอย่างไร ก็มีสองทางครับให้ทางที่ที่เราจะเลือกหนึ่ง ย้ายเมืองหลวงคือเรายอมแพ้นะฮะยอมแพ้ไม่ต้องไปทำอะไรกันนะก็ย้ายเมืองหลวงเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าถ้าเผื่อจะย้ายเมืองหลวงเราจะย้ายไปอยู่ที่ไหนนะครับถึงจะปลอดภัยนะฮะแต่ตรงบริเวณแถวเนี้ยก็คงจะอยู่กันไม่ได้แล้วนะครับนะฮะ ภาคกลางของประเทศไทยนะครับ วิธีการอันที่สอง นะฮะ ซึ่งก็ มีคนเสนอมาแล้วนะครับว่าให้สร้างเขื่อนครับนะฮะตอนนี้ถ้าเกิดเราจะสร้างเขื่อนแบบประเทศฮอลแลนด์เนี่ยนะครับประเทศฮอลแลนด์เองเขาก็อยู่ใต้ระ ระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณห้าเมตรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเอาเขื่อนออกปุ๊บประเทศเขาไม่มีเหลือเลยนะครับเขาโดนน้ำท่วมแต่ทุกวันนี้เขาก็ยังอยู่ของเขาได้นะครับนะฮะแต่อย่างไรก็ตามเถอะถ้าเกิดเราจะสร้างเขื่อนเนี่ยนะครับสมมติเราจะสร้างเขื่อนแถวๆกรุงเทพมันก็ไม่ช่วยอะไรเพราะว่าน้ำก็จะแทรกเข้าไปทางสมุทรสาครแล้วก็วกกลับเข้ามาแล้วก็มาท่วมเราอยู่ดีนะครับงั้นถ้าเกิดจะสร้างเขื่อนเนี่ยเราต้องสร้างเขื่อนตลอดแนวอ่าวไทยเลยนะครับนะฮะแล้วจะให้ดีก็มาสร้างตรงนี้เลยเพื่อช่วยเหลือทั้งทางระยองทั้งสัตหีบทั้ง อะไรหลายจังหวัดนะครับชลบุรีแต่แถวนี้ท่วมไม่มากนะครับนะฮะท่วมไม่มากแต่แล้วก็ทางทางด้าน ทิศตะวันตกของเราด้วยนะครับนะฮะ เราก็จะต้องช่วยเพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คือ สร้างเขื่อนข้างล่างตรงนี้เลยครับตรงอ่าวไทยระหว่าง นู่นอาจจะเอา เนี่ยแถวตรงนี้สัตหีบใช่ไหมครับ มาตรงข้ามมาที่ ประจวบคีรีขันธ์อะไรเงี้ยนะครับนะฮะสร้างเขื่อนข้ามอย่างนั้นไปเลยนะครับเราก็จะสามารถกันไม่ให้น้ำเข้ามา งบประมาณมหาศาล แต่ก็อาจจะจำเป็นครับอะไรที่จำเป็นที่จะช่วยเหลือประเทศไทยของเราเนี่ยผมว่ามัน เราก็ทำกันได้เราก็ถึงเวลาจำเป็นจริงๆนะครับมันก็ต้องทำแต่มันต้องคิดตั้งแต่เดี๋ยวนี้นะครับถ้าเกิดเราไม่คิดเนี่ยมันจะไม่ทันการ นะถ้าเกิดน้ำเค็ม ซึมเข้ามาหมดแล้วแล้วเราไปกั้นมันก็ยังเป็นน้ำเค็มอยู่ดีนะครับเราก็จะลำบากนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องวางแผนต้องคิดกันแล้วนะครับ รัฐบาลนักการเมืองของเราก็คิดกันง่ายๆนะครับเขาบอกว่ารัฐสภาตอนนี้ จำเป็นต้องย้ายเขาก็เลยย้ายจะย้ายไปที่เกียรติกายย้ายไปทำไม ผมก็ไม่เข้าใจนะครับนะฮะเพราะว่าการย้ายรัฐสภาเนี่ยก็หมายความว่าหน่วยงานราชการทั้งหลายเขาก็จะต้องย้ายตาม นะต้องย้ายตามก็เท่ากับว่าเรากำลังจะไปสร้างเมืองหลวงใหม่นั่นเองนะครับนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดกันให้รอบคอบว่าเราจะย้ายไปอยู่ที่ไหนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะช่วยคิดอีกทีหนึ่งนะครับนะฮะเอาละนี่ประเทศต่างๆนะครับ ก็เจอปัญหาเยอะแยะเลยอันนี้ หมู่เกาะใน มหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้นะครับนะฮะเขาเจอปัญหาว่าระดับน้ำทะเลตอนนี้เข้าไปถึงใต้ถุนบ้านเขาแล้ว และพวกเขาอีกไม่นานนะครับต้องตายกันหมด ตอนนี้เขาก็เลยคิดกัน เขาไปเจรจากับประเทศนิวซีแลนด์ครับหมู่เกาะ แถวเนี้ยโปลินีเซียเนี่ยนะครับนะฮะเขาก็ไปเจรจากับทางประเทศนิวซีแลนด์ว่าขออพยพย้าย ถิ่นฐานของเขาไปอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์ได้ไหม นะครับเพราะว่าเขาอยู่ไม่ได้แล้วครับแล้วเขาก็รู้ตัวเดี๋ยวก็ต้องตายกันหมดแล้วนะฮะตอนนี้ทางประเทศนิวซีแลนด์ก็ยังไม่อนุมัตินะครับยังรอคอย อยู่ว่าจะทำยังไงดีนะครับแต่ในขณะที่รอคอยเนี่ยเขาอาจจะตายเมื่อไหร่ก็ได้นะครับเกิดคลื่นซัดเข้ามาเยอะๆแล้วก็เขาก็จะมีปัญหากันนะครับอันนี้ประเทศฮอลแลนด์นะครับเขาอยู่ได้ก็เพราะว่ามีเขื่อนรอบๆตรงนี้นะครับนะฮะ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มมีปัญหาแล้ว เขาเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเขื่อนเนี่ยจะ ไม่เพียงพอใหญ่ไม่พอ เขาก็เลยเริ่มวางแผนกันอย่างน้อยเขามีการวางแผนนะฮะว่าสักวันหนึ่งเขาคงต้องจมใต้น้ำแน่ นะครับเขาก็เลยวางแผนสร้างบ้านใหม่ๆนะครับแต่เดี๋ยวดูแผนที่ขององค์การนาซานะครับที่ทำนายไว้ว่า อีกหน่อยเขื่อนก็อยู่ไม่ได้แล้วนะครับเนี่ยครับประเทศฮอลแลนด์นะครับซึ่งอยู่บริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ย ก็จะไม่มีเหลือเลยนะครับประเทศฮอลแลนด์ก็จะจมใต้ทะเลไป นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยวางแผนสร้างบ้านนะครับแบบนี้ครับนะฮะสบายเลยนะครับนะฮะ อยู่บนน้ำเลยบนแพเลยนะครับข้างบนปลูกผักปลูกอะไรก็ได้นะฮะแล้วก็เขาใช้เป็นเรือนกระจกเป็นส่วนใหญ่เพราะประเทศเขาเย็นมันหนาวหน่อยก็ให้แสงแดดเข้ามาในบ้านของเขานะครับมีพาหนะจอดอยู่เสร็จแล้วพาหนะก็จะไปตลาดจะไปไหนก็ไม่ต้องไปคิดถึงจราจรติดขัดแล้วนะครับนะฮะถนนแคบๆไม่มีแล้วตอนนี้กลายเป็นที่กว้างใหญ่ที่เขาจะเดินทางไปได้สะดวกสบายและเนี่ยเขาก็ทดลองสร้างตลาดนะครับ เอ่อเป็นบ้าน สองสามชั้นเนี่ยนะครับนะฮะแล้วก็ใครจะมาตลาดก็มาซื้อของซื้ออะไรตรงนี้นะครับแล้วก็ นั่งพาหนะของตัวเองกลับบ้านนะครับนะฮะเพราะฉะนั้น ผมไปที่ประเทศ ประเทศฮอลแลนด์เนี่ยนะครับ ไปที่เมืองอัมสเตอร์ดัม เขาพาผมไปดูบ้านของเขาบ้านของเขาในอัมสเตอร์ดัมเนี่ยจะไม่สูงกว่าสี่ชั้นนะครับเขาไม่มี ตึกสูงๆไม่มีอะไรครับนะฮะแล้วเขาเขาเขาให้ไปดูรากฐานฐานของของบ้านเขานะฮะปกติบ้านเราปลูกสี่ชั้นเราก็ต้องตอกเข็มตอกอะไรต่ออะไรกันเยอะแยะแต่นี่เขาไม่มีเลยครับ นะฮะ พอไปดูเข้าเอ้าไม่มีการตอกเข็มเลยครับมันเป็นแพนะฮะอยู่ข้างล่าง เขาบอกว่าพอน้ำท่วมเมื่อไหร่พวกเขาก็ลอยขึ้นไปนะฮะเขาก็อยู่กัน ไม่ต้องเดือดร้อนอะไรนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเขาเริ่มคิดแล้วก็วางแผนไปเยอะเลยนี่ประเทศจีนนะครับนะฮะแถวนี้คือเซี่ยงไฮ้นะครับเซี่ยงไฮ้ ผมไปประชุมที่เมืองนันจิงนะครับอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ตอนที่ไปประชุมผมก็เตือนประเทศจีนนะครับว่า แถวนั้นน้ำก็จะท่วมหมดเหมือนกันนะครับนะฮะและนี่แผนที่ขององค์การนาซาครับนะฮะเซี่ยงไฮ้หายไปหมดเลยนะครับจมใต้ทะเลแล้วก็ที่ผมไปประชุมที่เมืองนันจิงตรงนี้ก็จมใต้ทะเลทั้งเมืองเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น เขาก็ต้องรู้ตัวนะครับว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเหมือนกับประเทศไทยเราก็จะต้องรู้ตัวนะครับเอาละตอนนี้ ปัญหาใหญ่ที่มันจะเกิดขึ้นกับโลกของเรา เราต้องมาคิดกันให้ดี นะฮะว่าเราจะทำกันอย่างไรนะครับ ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้ ก็คือ เมื่อน้ำแข็งละลาย นะฮะ มันไหลลงไปสู่ทะเล นะฮะระดับน้ำทะเลสูงขึ้น แล้วก็ มหาสมุทรที่ใหญ่ที่สุดก็คือมหาสมุทรแปซิฟิก อันนี้ใหญ่ที่สุดเลยนะฮะถ้าเกิดเรามองจากดวงจันทร์มาที่โลกของเรานะครับเราจะเห็นเกือบจะครึ่งโลกเลยนะครับเป็นมหาสมุทรแปซิฟิกมันใหญ่มาก นะฮะเพราะฉะนั้นโลกของเรากำลังหมุนอยู่